สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับพามาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับเลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วในคลิปนี้นี่ก็เต็มอึ้งตึงเด้ โดยเฉพาะสำนักนี้นะครับเฮามาลุ้นกันเนาะเพิ่นสิทำสถิติ สี่งวดต่อเนื่องได้บ่ว่าซั่นต่อไป เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของคนคอหวยเฮียจัดให้นี่ล่ะนะครับงวดที่ผ่านมาใบนี้เป็นเลขลางเนาะแต่ว่าเพิ่นกับให้เก้าแปดนี่เพิ่นไปออกทั้งเทิงซะเด้นะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะเอาสู่กันเบิ่งนะครับพี่น้องครับแต่ว่างวดก่อนเพิ่นนี่หกหนึ่งมาตรงๆอยู่เด้อ นะครับของคนคอหวย งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องผมนะครับ เอา เพิ่นแบ่งปันมาสิบหกพฤศจิกายนนะครับอันนี้เป็นเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนี่ยวิ่งล่างเนาะ ห้า กับสี่นะครับพี่น้องครับ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสอง ห้าเก้า สี่หก สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้าพี่น้องเพิ่นเน้นที่ห้าหนึ่งกับสี่เก้านี่คือ ที่เพิ่นเน้นเพิ่นเด่นว่าซั่นเถาะเนาะ ของอาจารย์คนข้อหวยเฮียจัดให้นี่ล่ะ นะครับเลขล่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เอาวางใส่กันเพื่อว่าให้พี่น้องเปรียบเทียบได้ง่ายๆจังซี่นะ แล้วก็ถัดมานี่เป็นข้างบนเพิ่น วิ่งบนห้ารองเจ็ดพี่น้องครับ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดพี่น้องผมเน้นห้าหนึ่งกับเจ็ดแปดเนาะนะครับห้าหนึ่งนี่เพิ่นเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ ครับข้อมูลแนวทางของคนคอหวยด้วยพี่น้องเด้อนะครับเฮียจัดให้พี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้ของอาจารย์แอดเบสผ้ารวยนะครับพี่น้องครับฟันล่างเม็ดเดียวเพิ่นว่า เจ็ดหนึ่งพี่น้องครับ เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและก็หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องผมนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเพิ่นว่ากันลื่นว่าซั่น เน้นหนักๆนี่เจ็ดหนึ่งเน้นสุดๆนี่เจ็ดเจ็ดนะครับเน้นคักๆหนึ่งหนึ่งว่าซั่นนะครับอาจารย์แอดเบสผ้ารวยนะครับพี่น้องครับ ของอาจารย์ฉัตรชัยนะครับสิบหกพฤศจิกายนพี่น้องครับ อาจารย์ฉัตรชัยนี่งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาเจ็ด เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 ห้ากับหก แปดนะครับ กาก่อนหน้านั้นนี่เพิ่นสามงวดสี่งวดติดเพิ่นได้อาจารย์ฉัตรชัยเนาะแต่ว่างวดล่าสุดนี่ เพิ่นบ่มานะครับพี่น้องครับเอางวดนี้เฮากลับมาลุ้นกันเนาะสิเป็นจังไดนะครับส่ง กำลังใจเอาใจซอยเพิ่นว่าซั่นเถาะนะครับ ให้เพิ่นมาให้เพิ่นเข้าให้เพิ่นพาแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ยิ้มได้หัวพี่น้องผม อันนี้ของแอดต้นเป็นต่อขันเทพนะครับพี่น้องครับ เด่นเก้าร่องศูนย์เด้อนะครับเก้านี่ก็เก้าเจ็ดเก้าห้า เก้าสามเก้าสอง นะครับศูนย์นี่ก็ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สองนะครับพี่น้องครับสิบหกพฤศจิกายนหกแปด พี่น้องผมแอดต้นเป็นต่อขั้นเทพนะครับ เอาภาพพี่น้องมาที่อาจารย์เอกเมืองยานะครับสิบล่างเพิ่นว่าหนึ่งกับสี่พี่น้องผมนะครับ สิบล่างนี่หนึ่งกับสี่เด้อนะครับ แล้วก็ถัดมานี่แหละนะครับศูนย์หกหนึ่งหก สองหกกับสี่หกเนาะ นะครับศูนย์หกหนึ่งหก สองหกและสี่หกข้างล่าง แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้เป็น สามตัวทั้งเบิดสามสิบห้าหางพี่น้องผมเนาะ นะครับของอาจารย์เอกเมืองยางวดที่ผ่านมาตามข้อมูลที่เพิ่นแบ่งปันนั่น แปดเก้าแปดนี่มีนะครับอยู่ช่วงจังซี่ล่ะเนาะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าที่แดงบ่เห็นซั่นเด้ นะครับก็เลยบ่กล้ายืนยันว่าเป็นจังไดเนาะขออนุญาตบ่เอามาเทียบนะครับพี่น้องเห็นบ่สามสิบห้าชุด สามตัวเนี่ยของอาจารย์เอกเมืองยานี่แม่คันเห็นนี่เว้าสู่กันฟังในเด้อ แม่นอยู่ตัวที่แดงเออบอกพี่น้องเขาเนี่ยสบายใจได้แม่นอยู่จังซี่แหมนะครับเห็นบ่เห็นก็เว้าสู่กันฟังพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเบิ่งกันแลกกันพี่น้องผม ขอบพระคุณอาจารย์เอกเมืองยานำนะครับ แล้วก็แม่อ้วนนะครับแม่อ้วนพิษณุโลกเนาะเท่าที่ที่แดงรวบรวมได้ในสองงวดต่อเนื่องบ่แน่ใจว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นเป็นจังไดซะเด้ แปดเจ็ดพี่น้องครับวังหันนี่เนาะตรงๆได้เลขล่างเนาะงวดก่อนเพิ่นก็หกหนึ่งก็ตรงๆคือกันเลขล่างพี่น้องผมเอางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับ แม่อ้วนพิษณุโลกสิบหกพฤศจิกายนหกแปดเด่นแปดร่องหกเด้อพี่น้องเด้อ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับพี่น้องครับแปดเจ็ดเลขตัวเก่าเด้ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ดพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางของแม่อ้วนพิษณุโลกนะครับเอากะ ให้มาให้เขาเด้อคุณแม่นะครับให้ผ้า แฟนคลับ เอฟ ซี สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับขอบคุณหลายๆนะครับแม่อ้วนพิษณุโลก อาจารย์แอดหวังนะครับพี่น้องครับเด่นสี่กับเจ็ดเด้อ สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด หกกับเจ็ด เก้าพี่น้องนะครับ สี่นี่สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ดนี่เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้าข้อมูลแนวทางของ แอดหวังนะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับล่างตรงๆพี่น้องครับวัดดวงเม็ดเดียวเพิ่นว่าห้าหกเด้ นะครับวัดดวงเม็ดเดียวห้าหก เม็ดเดียวพี่น้องคันขึ้นมักนะเพิ่นกันนี่เด้อพี่น้องครับหกกับเก้านี่แต่เก้าโอ้ยเนาะคันเพอนี่บ่ได้เด้กันหาเก้านำแน่คันขึ้นมักก็ได้ว่า นะครับล่างตรงๆเม็ดเดียวของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยใบนี้คนเดิมรักเลขนะครับผู้เป็นแบ่งปันเนาะ นะครับเด่นหกกับเก้าพี่น้องผมเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับกันตัวเก้าเก้าแปดนำมาสั่นเด่นหกเนาะนะครับหกหกหกนี่ล่ะ หกเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หกและหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับคนเดิมรักเลขนะครับเพิ่นผู้เพิ่นแบ่งปันพี่น้องผม ขอบพระคุณหลายเด้ออาจารย์ครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์ใบนี้งวดที่ผ่านมาแปดเก้าเก้าแปดนี่มานะครับสำหรับใบนี้เนาะ งวดนี้สิบหกพฤศจิกายนนะครับสามตัว สองหกสี่ สามหกสี่ แปดหกสี่ ศูนย์หกสี่ สองสี่สี่ หกหกสี่ แปดสี่สี่ นะครับแล้วก็สองตัวพี่น้องครับสี่ สาม สี่ สี่ หก สามกับหก สี่ สองตัวมีสี่หางทนตัวนี้นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์มิตรพานุพงศ์พี่น้องผม นะครับ โอ้งวดก่อนนั่นสองตัวมีอยู่แปดหางงวดนี้ เพิ่นตัดลงเหลือสี่หางเท่านั้นเด้พี่น้อง ของอาจารย์มิตรก็ได้ คนบ้านตากพี่น้องครับใบนี้เป็นเลขลางเพิ่นเนาะสามหกหกสามกับหกหนึ่ง นะครับสิบหกพฤศจิกายนแต่ว่าเพิ่นข้อมูลเพิ่นเทียบมานั่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข้าอยู่เด้ แต่ว่าที่แดงบ่เห็นข้อมูลนี้ก็เลยขออนุญาตบ่เอามาเทียบเนาะนะครับบ่กล้ายืนยันนำ สามหกหก สามหกหนึ่งนี่คือบ่พี่น้องครับนี่ ของอาจารย์คนบ้านตากพี่น้องเห็นข้อมูลในงวดที่ผ่านมาบ่เพิ่นมาเพิ่นเข้าบ่เข้าจังใดเนี่ย เว้าแบ่งปันกันในเด้อนะครับพี่น้องครับ โลกใบใหม่พี่น้องผมนะครับรูด เก้ากับหกนะครับเก้าหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง เก้าสามจะทางนี้หนึ่งศูนย์ เก้าห้ากับหนึ่งสองนำนะครับ หวานหวานเก้าศูนย์กับหกศูนย์วสันนะครับโลกใบใหม่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ เอาพาพี่น้องมาที่แอดนอหนูรู้เรื่องนะครับเพิ่นพึ่งสิแบ่งปันมาไม่ไม่หมาดๆนะครับแอดนอหนูรู้เรื่องนี่ก็ได้เนาะ ขยายก่อนให้พี่น้องเบิ่งคักๆสามตัวเจ็ดสี่หนึ่ง สองสี่เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็สองตัวสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด ขอบคุณแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับพี่น้องครับ เอาของอาจารย์เต่าเด้อพี่น้องข้างล่างเด่นสามเนาะเพิ่นให้สามสี่สี่สามมาเม็ดเดียวเลยเด้ กันล็อกนี่สี่เจ็ดพี่น้องผมนะครับข้างล่างของอาจารย์เต๋า แล้วก็เม็ดเดียวของเอ้ยหลานะครับเอ้ยหลาเพิ่นให้รูดเก้าพี่น้องครับเพิ่นฟันเม็ดเดียวเก้าสี่เด้องวดนี้ นะครับของเอ้ยหลาเนาะเก้าสี่พี่น้องผมเม็ดเดียวรูดเก้า นะครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆเด้อเอ้ยครับ เอาพาพี่น้องมาที่คุณหญิงงามใจนะครับงวดที่ผ่านมาเก้าแปดพี่น้องเก้าแปดตรงๆเด้องวดที่ผ่านมาคุณหญิงงามใจ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับจังสี่พี่น้องครับ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดเด่นสี่เด้อนะครับเนี่ย สี่หก สี่สอง สี่เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสอง หกสอง นะครับสี่สี่ หกหก เจ็ดเจ็ด สองสองพี่น้องผม สามตัวสองสี่หก สองสี่เจ็ด หกสี่เจ็ดและสองหกเจ็ด เม็ดเดียวนี่สี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสามตัวเม็ดเดียวหกสี่เจ็ด สี่สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่นำ นะครับตำแหน่งโชคลาภงวดที่ผ่านมาอยู่หม่องนี้เด้ เก้าแปดนี่อยู่แจนี่นะ คันเป็นงวดนี้ก็เป็นหกสองแล้วเนาะคันเป็นมันออกหมองเก้าดอกว่านะครับของแนวทางของคุณหญิงงามใจพี่น้องครับ และกาอันนี้ของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีพี่น้องผมสิบหกพฤศจิกายนหกแปดเนาะ สี่ตัวเพิ่นมีศูนย์มีแปดมีหกมีสี่นะครับจับสองตัวกะศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์สี่ แปดหก แปดสี่และก็หกสี่ พี่น้องอยากจับสามตัวก็จับจากได้นี่ล่ะนะครับก็สิมีศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ ศูนย์หกสี่และแปดหกสี่สิได้สี่หางนั่นนะแต่มันจับสามตัวก็ได้นะครับของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับศิษย์บางระจันพี่น้องผมกราบขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ของอาจารย์ธวัชชัยนะครับพี่น้อง ข้างบนเพิ่นกะนี่แหละนะครับสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก หนึ่งหนึ่ง นะครับสามตัวหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง หกสามหนึ่ง หกสี่หนึ่ง สองสามหนึ่ง หกสี่สอง แล้วก็ย้ำลงมาในข้างล่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหก หกศูนย์ หกเก้าแล้วก็ศูนย์เก้า ใบนี้เนาะทั้งข้างบนทั้งข้างล่างของอาจารย์ธวัชชัยนะครับพี่น้องครับ เอาทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์พี่ สามงวดต่อเนื่องเลยเด้อพี่น้องครับ ล่าสุดวังหันกับแปดเจ็ดตรงๆเนาะนะครับก่อนหน้านั้นก็ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างตัวนี้เนาะหกหนึ่งเก้าหกนี่ นะครับเอางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้อง สิบหกพฤศจิกายนอาจารย์พี่นะครับแจทั้งนี้เพิ่นว่าข้างบนว่าสั่นสองหนึ่งหกหนึ่งสองเก้าหกเก้านะครับ แจทั้งนี้เพิ่นว่าข้างล่างหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้ากับหกหก นะครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์พี่ เอาส่งกำลังใจ ลุ่นซอยเพิ่นเนาะให้เพิ่น พาพี่พาน้องสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสำหรับอาจารย์พี่ก็ได้ให้เพิ่นได้เดินต่อเป็นสี่งวดติดรุ่นสี่งวดติดว่าซั่นเถาะ นะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆเด้อนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ทิดแดง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์น้ำพร้อม เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ